สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาในด้านความสัมพันธ์ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นนะฮะนั่นคือการปรึกษาส่วนตัวกับผมที่ผมเรียกว่า one on one ถ้าใครต้องการจะปรึกษาแบบนี้นะฮะเพียงติดต่อได้มาทางไลน์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยประเด็นคือวิธีการเลือกคนรัก วิธีการเลือกผู้ชาย เราจะต้องดูตรงไหนบ้าง
You เอาผู้ชายพังมา you คบกับทอมแล้วก็คบกันไม่ได้จริงจังอ่ะถ้าจริงจังเขาไม่เอาอีกคนเข้ามาหรอกยิ่งยิ่งชัดว่ามันก็เหมือนเพื่อนนะถูกไหมมันก็ไม่มีใครรับได้หรอกแต่ you ต้องเข้าใจ สถานภาพทางความคิดและจิตใจเขาด้วยก่อนที่จะมองว่าเราผิดตรงไหนอ่ะมองเขาให้ทะลุก่อนว่าหนึ่งโหถ้าถ้าจะให้มองกันจริงๆนะ you การเลี้ยงดูปมในอดีตด้านมืดของเขาเวลาเขาโดนแรงกดดันของชีวิตวิธีการแก้ปัญหาทัศนคติวิธีการเป็นผู้นำ mindset pattern ของความคิดเวลาคิดหรือตัดสินใจเรื่องอะไรเขาใช้วิธีคิดแบบไหนมีความเป็นเหตุและผลมากน้อยแค่ไหนหรือการใช้อารมณ์เต็มไปหมดเลยนี่คือวิธีการมองก่อนที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตคราวนี้ถ้า you ไม่ได้มองเลยแล้ว you ไปหยิบเข้ามาปึ้ง you คงไม่ถูกหวยขนาดนั้นนะเลือกผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตได้เลยอ่ะคราวนี้ไอ้ช่วงก่อนที่เราจะใช้เวลาในการมองเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เหงาอยากมีแฟนต้องการมีความรักอบอุ่น blah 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 นั่งดูซีรีส์เกาหลีแล้วอยากเป็นอย่างนั้นอะไรก็ตามก็เลยหน้ามืดตามัวไอ้นี่ละกันและนี่ก็เป็นผลลัพธ์ถามจริงว่ามันเป็นอะไรจากตัว you ไหมอย่างแรกเลยคือ you ไม่มองอ่ะแล้วถ้าคำถามต่อไปว่ามันมันเป็นตัวตนตรงไหนของเราเอาตรงๆนะ you สำหรับเคสของ you เท่าที่ you มีประสบการณ์ความรักแค่นี้ตอบไม่ได้จริงๆนะเพราะ you ยังไม่เคยลงสนามจริงจริงๆนะสนามทอมไม่นับ <laughs> มันถึงเวลาแล้ว you เพราะว่าอะไรรู้ป่ะอา you จะกระโดดออกมาจากสนามทอม ลงสนามจริงโหเล่นอะไรเอาอะไรมาแบบเหมือนเด็กด้อยโอกาสอะเอาผู้ชายด้อยโอกาสมาเลี้ยงอะ you เข้าใจแบบมันเลยไม่เห็นอะไรอะเพราะ you เอาสิ่งที่เขาตัวตนของเขามันติดลบอยู่แล้วติดลบทั้งความคิดทั้งความรู้สึกชีวิตเขาว่ามันลบอะการที่ you จะไปเยียวยาคนที่เป็นแบบนี้ได้มีอยู่สองคนในโลกเท่านั้นคือหนึ่งโรงพยาบาลกับสองแม่เขาอะ you เอาไม่อยู่หรอกถูกไหมจิ๊บเข้าใจเรื่องจิตวิทยาเรื่องคนจิ๊บถือว่าเยอะนะจิ๊บอยู่มาห้าปีทำงานน่าจะหกพันเจ็ดพันเออจิ๊บยังไม่เอาจิ๊บยังไม่เลือกผู้หญิงมีปมเข้ามาใกล้ตัวเลยจิ๊บเอาไม่อยู่จิ๊บชิวจิ๊บดูคนที่จิตใจดีๆที่มันอยู่แล้วมันมีแสงสว่างมันจะง่ายแต่ถ้าเกิดเราเอาแล้วคราวนี้ไอ้พวกมีจิตใจสมมติเราเราเลือกแค่คนที่จิตใจดีมีแสงสว่างมากับชีวิตเราเสร็จมีปัญหาคราวนี้แหละเราเห็นตัวเองแล้วว่าเราเองนี่แหละที่แม่งถ้าในมุมของผู้ชายปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการเป็น control เขาเรื่องตัวเอง unsecure ก็เลยต้องอย่าแต่งตัวโป๊นะห้ามไปเจอคนนู้นคนนี้นะห้ามนู้นนี่นี่นี่เพราะเราเองที่รู้สึกไม่ปลอดภัยคราวนี้ถ้าเราเจอคนที่แบบไม่ได้มีปมไม่ได้มีปัญหาแล้วมาอยู่กับเราแล้วเรามีปัญหาเราอาจจะต้องมองตัวเราเองละว่ามันเรื่องอะไร you เนี่ยยังไม่รู้จะเอาตรงไหนสะท้อนไงอยู่กับทอมถือว่าอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็มีอีกคนมาก็โอ้โห <laughs> ทอมแม่งเปิ่นใช่ไหม <laughs> มีทั้ง you นะเสร็จ you อยากจะมีความรักแบบปกติ ปึ้ง you ดันไปเอาใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตอะงานเนี้ยนะอย่าเสียใจขอบคุณที่เขาไปแล้วจะได้เดินในชีวิตแบบตั้งใจจริงๆฮะแบบถูกต้องแบบมีคุณภาพอะซึ่งผู้หญิงทุกคนและรวมถึงผู้ชายทุกคนเราไม่โชคดีขนาดไปเจอใครปุ๊บใช่เลยหรอก you มันไม่ง่ายอย่างนั้น แต่มันจะต้องเจอแล้วเรียนรู้ แล้วก่อนจะเรียนรู้ you จะต้องมีหลักการคิดที่ถูกต้อง เอาสิ่งที่สอนไปใช้ แล้ว you จะมองเห็นภาพได้ชัดเจน อันนี้อันนี้เตือนเลยว่าจะผู้หญิงที่กำลังจะเริ่มเนี่ย อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้วจำเอาไว้ เพราะไม่ได้พูดถึงคุณธรรมจริยธรรมนะฮะอย่ามองโค้ชจิ๊บเป็นคนดีขนาดนั้นโค้ชจิ๊บกำลังพูดเพื่อปกป้องความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในตัว you เพราะ you ทุกข์แน่ แล้วพอ you ทุกข์แน่คนที่จะได้คนที่จะได้ผลประโยชน์คือจิ๊บเพราะ you จะต้องปรึกษาจิ๊บต่อ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเพราะมันไม่สำเร็จหรอก you อาจจะแย่งมาได้แต่มันจะพังไอคนที่ยังไม่มีเจ้าของ หรือคนที่เคยมีเจ้าของแล้วแล้วเลิกอันนั้นปลอดภัย ปลอดภัยจากสถานะ แต่อาจจะไม่ปลอดภัยจากนิสัยจากตัวตนของเขา และเราค่อยมาเรียนรู้จากจุดนั้น
ที่หลายๆคนบอกว่าความรักที่ดีจะต้องใช้เวลาในการดู นี่คือความหมายที่แท้จริงครับ เห็นไหมฮะว่าเรามีหลายส่วนมากที่ต้องดูต้องรู้และต้องเข้าใจ ถ้าใครต้องการจะปรึกษานะครับกับผมแบบนี้ หรือถ้าใครต้องการจะปรึกษากับผมแบบนี้นะฮะซึ่งสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมจะบอกความรู้สึกของผู้ชายของคุณ ในกรณีที่เขาไม่พูด หรือผมสามารถบอกได้นะฮะว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ จะทำอย่างไร เพื่อให้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ก็เพียงติดต่อมาทางไลน์นี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนพัฒนาตัวเอง พัฒนาความรักของตัวเองก็สามารถติดต่อมาทางไลน์นี้ เพื่อสอบถามกับทีมโค้ชของผม ซึ่งผมมีคอร์สดีๆหลายคอร์สรอท่านอยู่ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็สามารถทิ้งข้อความใต้คลิปนี้ได้นะฮะ ถ้าคำถามของท่านเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์ให้ผู้อื่น ผมจะนำมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านสบายใจนะครับ เพราะเรื่องผู้ชายไว้ใจผม get ป่ะ?